สวัสดีค่ะ พบกันกับฝนฟ้าอากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศในช่วงนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งวันที่ หก เมษายน เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ สิบเก้า เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งได้ระบุรายละเอียดว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกเป็นบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้น้อยลง แต่ยังคงมีผลกระทบในภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก จึงขอได้แจ้งให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้น ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งที่ปลูกสร้างไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง สำหรับประชาชนทั่วไปอยากจะติดตามข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับฝนฟ้านะคะ ก็ขอให้ติดตามข้อมูลอยู่ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้น ข้อมูลจะเป็นจริง ถ้าเกิดว่าออกมาจากแหล่งที่อื่นนั้น อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ